เลขอะไรครับ518ก็ กดทิ้ง กดวางทิ้งนะครับ มั่นใจมั่นใจมั่นใจโอ้มั่นใจว่าตัวนี้แน่นอน มั่นใจว่าตัวนี้แน่ๆเขียนให้ได้ไหมนี่ อาจารย์เขียนให้ได้ไหม นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอก่อน มั่นใจมั่นใจนะครับ เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อนเด้อ
มาแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ จะมีโชคมากี่คนนะ
อาจารย์เขียนให้หน่อย เขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อย ก็อาจารย์ป้อมนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของอาจารย์ป้อมเขียนให้นะครับ
หมด
58
58 436 โอ้สาธุสาธุเด้ออาจารย์เด้อ
4 3
โอ้ นะครับ อาจารย์เขียนให้แล้ว
เน้น8เลย
ก็น่าจะเน้นที่58ด้วยเน้นเลขที่58 เนาะ
อันนี้พี่ใบไม่เน้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วยแกนี่พวกผมก็จัดให้แกนะครับก็คนละ
อ่ะเดี๋ยว นะครับใครจะช่วยก็ช่วยด้วยครับ
นิดๆหน่อยๆครับ
ช่วยพี่ใบอ่ะ
นะครับ
ก็คือแกเดินทางมาเนาะแกรู้จักพวกผม
เผื่อมีคนช่วย
<laughs> ที่เมื่อกี้ก็ได้กับ
โอเค
โอ้ขอบคุณมาก
57 แกก็เลยมาจัดให้เลย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
มากครับ
ใส่คนละนิดคนละหน่อยนะครับ
แต่ว่างวดที่แล้วออกเต็มๆนะครับให้57เนาะ
น้ำใจพี่แกเดินมา
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเราก็ทำที่ตรง
งวดที่แล้ว
อาจารย์ให้โอ
นี้แหละ งวดที่แล้วก็ทำตรงนี้นะเนี่ยเน้นๆ
้ เน้ นสี่
เน้นเลยให้เน้นตัวไหนอาจารย์
เอา446ด้วย
อาจารย์ดอกจันให้หน่อยดอกจันให้หน่อยเอาดอกจันเน้นๆ
เน้น 46 ด้วย
ดอกจัน
ให้หน่อย
เน้น 46
ให้หน่อย
ที่นางฟ้าแก
ด้วย
ดอกจัน
บอก
โอ้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ให้หน่อย
ขอบคุณนะฮะ
โอ้เน้น 46 เน้น46
อ๋อ
64
ที่เห็นนะที่เห็นเขามาบอกนะ
ขอบคุณครับ
ที่เขามาบอกอ่ะเขามาบอกเขาเน้นไหนเขามาบอกอ่ะ
โอ้ครับ
อ๋อ
มาบอกหรือว่าให้เห็น อ๋อพูดออกมา
โอ้ เขาพูดเลย
ครับ ก็
นี่ฮะก็นี่ครับพวกพี่ๆเดินทางมาจากไหนกันครับนี่ <laughs> อ๋อพอดีพวกผม
อ๋อมีมาจากร้อยเอ็ดด้วยโอ้ขอบคุณมากครับ
มาก็ จังหวะพอดีเนาะ
มา
<laughs> ทีมงานผมมาพอดีเลย <laughs> ก็ผมก็ทำอยู่ตรงนี้แหละครับพอดี
พี่มาจากไหนนี่
พี่ใบแกมาอยู่แล้วแล้วก็
ใบทาแป้งให้ด้วยนะครับทาแป้ง
คราวนี้
ทาแป้งด้วย
ให้ด้วย
เรา
อาจารย์ใบนะครับที่หลายๆคนรู้จักเนาะนะครับก็ เขาชื่อป้อมแกชื่อป้อมหูแกจะไม่ได้ยินนะครับแต่เราต้องมาคุยกันด้วยการเขียนนะครับด้วยการเขียนชื่อเขียนอะไรบอกแกเดี๋ยวผมตอนเนี้ยผมเตรียมขันห้านะครับขันห้าเพื่อที่ขอให้พี่ป้อมให้เลขให้โชค นะครับเดี๋ยวจะมาบอกแกว่า แกเอาค่าครูเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่เลยเนาะโอเคนะครับก็แล้วแต่เนาะเราก็ใส่มีซัมนี่ก่อนเด้อจานเด้อครับ เดี๋ยว ที่ขอให้อาจารย์ บอกเลขบอกหวย แบ่งเลขแบ่งหวยให้ลูกให้หลาน ให้ FC ที่ชม นะครับก็ ครั้งที่แล้ว พี่ป้อมหรืออาจารย์ใบ้นะพี่ป้อมหรืออาจารย์ใบ้ได้ให้เลขแล้วก็ถูกเนาะ
ตาย
นะงวดนี้ก็มาตามพี่ป้อมเนาะอันนี้ก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆเนาะพี่ป้อมก็ไม่ได้เรียกแต่ว่าเราก็ใส่ให้พี่ป้อมนะให้พี่ป้อมเผื่อได้ใช้ได้อะไรอยู่ในนี้เนาะนะครับอ่ะผมขอยกให้ค่าครูเด้อพี่ป้อมเด้อสาธุสาธุเด้อนี่ครับ แล้วก็จะมีแป้งมีหยังน้ำตามน้ำดื่มกับแป้งเด้อครับ สาธุสาธุครับ นะครับแล้วก็ ให้พี่ป้อมแกทำพิธีให้
ท่านผู้ชมครับก็งวดที่แล้ว พี่ป้อมของเราอาจารย์ป้อมนะฮะ อยู่ตรงนี้
น่าจะให้แล้วครับ โอ้ไปเช็คไปเช็คไปเช็ค
หืม
ไปเช็คหน่อย ครับ
มดลืมกัดเหรอครับ
ครับไปเช็คก่อนจุดไฟก่อนครับ โอ้ยร้อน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  อาจารย์ ร้อนมากครับ อาจารย์จัดเต็มนะครับ
คือบจุดเทียนนะจ๊ะ
อาจารย์ไม่จุดแล้วครับ พี่ใบนะครับพี่ใบหรืออาจารย์ป้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ บ่
ย่างก่อนให้อาจารย์
เดี๋ยว
ยัง
นั่งสมาธิก่อน
ยังให้อาจารย์นั่งสมาธิก่อนเอาครับ จะนั่งกับอาจารย์เด้อครับ
มีได้บ่
ครับนั่งได้ครับนั่ง โอ้สาธุสาธุปูลงแล้วครับ
จะให้แกก็เลยมาทำให้ครับ
โอ้พี่ใบ
ก็เลยเตรียมนิดๆหน่อยๆครับ
เน้นเลขทาแป้งให้อะถ้าใครจะดูก็ดูไปเผื่อได้เลขอื่นบ้าง
ใช่ในส่วนนี้เราก็
เนาะ
นะฮะงวดเมื่อก่อนงวดที่57เราก็ได้ตรงนี้นะครับก็ทำได้ตรงนี้แหละครับ ถ้าใครชมผ่านคลิป อันนี้งวดหนึ่งนี่งวดที่2ครับที่พวกผมมาทำกับตอนนี้แกชื่อป้อมนะครับแกไม่ใช่บ้าแกเขียนชื่อพวกผมบอกอยู่
อาจารย์ป้อม เขียนว่าใบ
แกชื่อป้อม
อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อม
ป้อมป้อมชื่อป้อมนะฮะ แต่ในส่วนนี้ก็อยากเห็นก็
สวย สวยเลย
โหตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยอ่ะอยู่
ทาแป้งไปอาจารย์ป้อมบอกว่าตัวนี้เลยใช่แล้ว
ทาแป้งไปบอกว่าตัวนี้เลย
นะครับใช่แล้วนะครับ
เนี่ย 46เนี่ย
เนาะ ใช่แล้วนะครับ
36นี่เหรอ นะครับเนี่ยบางทีก็มีโชคคุณแม่มาถ่ายได้ครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อมีพี่ ด้วย ถ่ายได้แล้วให้แล้วก็ขอให้เลขตัวนี้
ให้ใส่ขันให้แกตลอดนะฮะ
มันจับมันอยู่ให้มันปังให้มันออกเลขตัวนี้เลย
จะได้กลับมาทำอีกนะ
ขอให้ถูกทุกคนขอให้ทุกคนได้ เลขตัวนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเด้ออาจารย์เด้อ
สาธุขอบคุณนะครับอาจารย์ป้อมเรียกแกพี่ป้อม
สาธุสาธุครับ
พี่ป้อมเดี๋ยวมาใหม่
นะครับ
นี่ถ้าแกให้แล้วเดี๋ยวก็หายไปอีก
โอ้ย
แกไม่ได้มาทำบ่อยๆ
เอาปิดอย่างหนึ่งสองสาม
นะครับ
นานมาเจอแก
ปิดให้ผมเลย ครับก็
3
พี่ก็ลองเอาไปเสี่ยงดู ได้
6 5
พี่ซื้อลอตเตอรี่กี่ใบ ได้แล้ว5 ใบ
365บ่
อ๋ออย่างละใบสองใบคือเราไปเจอตรงไหนเราก็ซื้อตรงนั้นอย่างละใบอันนี้ก็น่าจะไปซื้อแล้ว51
3 3
อ๋อ477เอาแล้ว2ใบ
ยกมือ
เอา51ใช่ไหมเนี่ย
เขียนเลขเงิน
อยากจะเขียนเลขเงินจะถ่ายให้หน่อย
อื
ใช้ดิจะซื้อ12ก็ต้องหัดใช้152536อ๋อ 335อ๋อ335
ม 335
บาท อ่ะให้พี่เป็นไทยให้หน่อย
เอาได้มาแล้ว
อ้าวได้เท่าไรคะครู
ได้ตัวไหน
ค่าครูเท่าไรครับ
ได้ค่าครูไหนได้เงินนี่บ่โอ้